โอ้กูไม่เจอผมในมิสเตอร์ซียูเรามาต่อกัน part นี้นะฮะ เราจะไปทางไหนดีนะสองทางที่เราจะต้องเลือกเดินนะซ้ายหรือขวานะไม่ใช่ดิ ทางซ้ายหรือไปด้านหน้า ทางนี้นะฮะบอกไม่ถูกนะทางซ้ายก็แล้วกันทางนี้ทางนี้ทางขวานะฮะเราจะไปด้านไหนดีนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่สนใจ game นี้นะสามารถติดต่อได้ที่ร้าน RZ Gaming นะฮะก็เป็นคนให้ game นี้มานะฮะเราต้อง บอกกันสักหน่อยนะอ่ะ เอาเป็นว่าเรามาเล่นกันดีกว่านะเอาเริ่มไปเลย เฮ้ย มันเป็นท่าเรือนี่หว่า มัน ท่าเรือทำไมอ่ะ ท่าเรือมันทำไมอ่ะ ท่าเรือชุบชุบชุบ คังคกพิซซ่านอ่ะ <laughs> คังคกพิซซ่าน เฮ้ยชัวชัวอ่ะ ไหนๆมันก็เป็นท่าเรือเราต้องเดินไปดู ไม่มีอะไรเลยอะ ฮะอะไร อะไรอะ เขาเดินเรือไม่ได้เหรอ เขาต้องหาไอเทมพวกนี้ใช่ป่ะหรือว่ายังไงอะ ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวทุบไม่ได้ว่ะ มันต้องไปหาไอเทมพวกนี้ก่อนใช่ไหม เราจะต้องไปหาให้เขา แน่ อ่ะ เฮ้ยตรงนี้ อันแน่เจอแหละ เย่ เจอแล้วครับ เจอแล้วยังไงไปทางนี้ทางใช่ป่ะ โอเคเราเข้ากลับไปก่อนเข้ากลับไปก่อน นะฮะเราสำรวจพื้นที่ก่อน ช่วยตีเลยครับลุง ของผมใหญ่กว่านะหรือว่าเท่ากันวะเท่ากันเลยแค่คนละสีนี่เอง เอาอะไรเนี่ยคล้ายๆตัว skill กูเลยคางคก แบบ <laughs> ใช่เลยอะตัวกูอ้าวเข้าไป เฮ้ย มีอาวุธให้เลือกด้วยเว้ย เปลี่ยนอาวุธแย่ อ๋อ เฮ้ยชิบหาย เปลี่ยนอาวุธเฉยอู้ แนวผ่านไม่ผ่าน อันนี้ลูกตุ้ม อ้าวเฮ้ยนี่อะไรวะ แม่ง อู้วันนี้ โอ้โหมีอมยิ้มด้วย อมยิ้มอมยิ้ม โอ้โหมีเพียบเลยอะ โอ้โหสารพัดอาวุธเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยบวก เฮ้ยบวก4แม่งลบความเร็ว แม่งลบของกูทำไม อ้าวลบ เฮ้ยแม่งมีข้อเดียวมีโอ้โหมีข้อดีมีข้อเสียว่ะ โอ้โหลบ3เลยเว้ย บวก6อะไรความเร็วเหรอ ไม่เดี๋ยวนะอันไหนดีกว่าวะ อันนี้เลย ไม่ กูอยากได้บวกโจมตีเหรอ นี่มันลบ เฮ้ยเลือกไม่ถูกเลยตาลายฮะ เพื่อป้องกันบวกกำลังแล้วนั่นคืออะไรวะ การลุมประชาทัณฑ์นี่มันคืออะไร แม่งบวก3เลยนะ เฮ้ยเลือกไม่ถูกอะเนี่ย อันนี้ดีกว่านะ เอา เฮ้ยทำไมเลือกไม่ได้อะ ไอ้สีแดงๆนี่มันคืออะไรอะ เฮ้ยเอากูได้มาแล้วอันหนึ่ง อาวุธผัก ไม่บวกอ่ะเฮ้ยบวก5ไม่บวก ไม่ไร ตอนนี้ก็เอาวะ ข้าได้อาวุธใหม่มาแล้ว เป็นรูป ผัก <laughs> ฮ่าเนยกูหาตัวเองเลยเว้ย เฮ้ยไปทางนี้ได้ปะ ใครรู้ไหนเนี่ย เฮ้ยที่นี่ที่ไหนใครรู้บ้าง นี่คือถังอะไร ชวบ สวัสดีจ้าคุณหมอมีแฟนหรือยังจ้าไม่ใช่นะ ที่นี่ที่ไหนวะ บ้านหมอเหรอ ที่นี่คือโรงพยาบาลใช่ป่ะ ล็อกอยู่ด้วย เฮ้ยแมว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  ไปทางไหนอะ ต้องไป กลับทางเดิมใช่ป่ะเฮ้ยต้นไม้ เดี๋ยวเฮ้ยเอาหรือมันเป็นอย่างนี้วะเป็นอย่างนี้นี่วะ ไม่ได้ตรงนั้นผมเข้าได้ปะเข้าได้ปะทางนี้ไม่ได้ กลับ ไอ้ตรงนี้ ตรงนี้คืออะไรกัน สนามประลองเหรอเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหไม่บอกไม่กล่าวเลยเว้ย มาถึงแม่งจะจัดลูกเดียวเลยเว้ย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวดิ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โค้ง ลุมทางหน้าทางหลังทางหน้าทางหลัง เลือดจะหมดแล้วเนี่ย เอ้ยเชี่ย เออชีวิตเนาะชีวิต ไปยังไงยังไงอุ้ยมีอีกอุ้ยแม่ง ตัวไหนหัวหน้ามันวะ ฆ่าหัวหน้าตายคือลูกน้องตายหมดฮะ คือเราต้องรู้ว่าหัวหน้าตัวไหนฮะ ไอตัวนี้หรือเปล่าแม่งแปลกอ้าวไม่ใช่ ตัวสุดท้ายนะฮะตัวสุดท้ายที่ออกมาคือหัวหน้าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเลงไอตัวถือไม้ไม่ใช่ ไอตัวถือขวานนะถือขวานตัวนี้ เอาสลับกันแล้ว ไอตัวไหนสักตัวตัวถือขวานเนี่ย ไม่ใช่สักตัวโอ้ชีวิต แม่งไอตัวนี้แน่ โอ้ เอา เปิดโอ้3ประตูเลยเว้ย ชิบหายแล้วเนี่ย โอ้จะชนะได้ไงวะเนี่ย มันเยอะจังนี่จังซี่ โอ้ย ชิบหายแล้วเลือดกำลังจะหมด เอา ไม่มีอีกรอบอ่ะ เออไม่ไหวไม่ไหว เฮ้ยชิบหายชอชอ ตายเลยเฮ้ย เออโกงโกง เออน้าไม่สมศักดิ์ศรีไว้มึง ไม่ไหวเว้ย ไปดีกว่าที่ตรงนี้คางคกตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงไหนวะ เออ อ้าวตรงนี้เข้ามาแล้วนี่ไม่ใช่ไม่ใช่กลับกลับกลับ เอ้า คุยกับทุกคนเนี่ย ทำไมเราต้องกลับมาที่เดิมเนี่ย แล้วเราจะออกโอ้ย โหยคลิป part นี้เนี่ยเป็นอะไรเนี่ยคือเป็นการเดินอ้าว เฮ้ยต้องเจอพวกนี้ใหม่เหรอวะ ชิบหายแล้ววนที่เดิมอีก เฮ้ยเราจะลองรีบไปโดยไวฮะ เราเสียเวลามาเยอะแล้ว เราไม่น่าพลาดเลยฮะ อย่างน้อยเราก็ได้ไอเทม1ชิ้นเลยฮะเราไม่ควรกลับทางเดิมใช่ไหม ที่ที่เราควรมาแล้วเราไม่ควรกลับเข้าไปอีกครั้งฮะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราจะเสียเวลาในการ ที่จะทำอะไรสักอย่าง แม่งเหมือนเดิมเป๊ะเลย เออไม่น่าพลาดเลยกู เย่ไม่เป็นไรถือว่าเรามาเก็บเลเวลแล้วกัน เอาไอตัวนั้นทำไมไม่ลงมานะไปเลย อ้าว หัวขาดไปแล้วสองตัวเลยเว้ย เก็บกล้วยอะไหนกล้วย นี่ นะเราต้องไปอย่างรวดเร็วนะฮะ part นี้เราเสียเวลามาแล้ว โอ้ เอาตรงนี้ไม่ต้องเลย เยี่ยม เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลา โอเค ออกมาได้แล้ว เย้ เนี่ยตรงนี้เรามาให้ item นี่ เอา ให้ โอ้โหยังหาไม่ครบมันบอกว่าหาไม่ครบมาเราไม่สามารถเดินเรือออกไปได้ ตรงนี้เราเข้าไปแล้ว ตรงนี้ ต้องมาเปิดตรงนี้โอเค เราควรที่จะไปทางนี้ เฮ้ยมันกว่าจะรู้เส้นทางอะเนี่ย เราไม่ควรกลับทางเดิมเฮ้ยเก็บของอ่านหน่อย เฮ้ยแม่งขี่สัตว์เลี้ยง กูขอสัตว์เลี้ยงตัวนี้ของกู อ่ะ เออ เออ อ่ะแม่งไอสัตว์เลี้ยงโคตรแนวอ่ะ เฮ้ยแม่งตัวประกันแม่งอยู่แบบเกรียนๆ เอาหุยลอยเลย อุ้ยจับโยน โอ้โหเหี้ย ถึกแม่ง ไอ้เหี้ยเอาจัดการลูกน้องมันก่อน เฮ้ยเก็บเงินเนี่ย อุ้ยโดนอีกแล้ว เดี๋ยวเฮ้ยอย่า นี่ ไปแม่งหลอกล่อ ไอ้เหี้ยจับได้มันจับได้นี่อัพเลเวล5เลยแม่ง เรียบร้อยพวกนี้เรียบร้อย มึง เอาเหี้ย เออ อย่ายุ่ง ขี่เยอะขี่ตัวนี้ขี่ทำไมขี่ทำไมใครใช้ขี่ ใครใช้ขี่ของกูเออ รู้สิบ้างของไผ่เป็นไผ่ เออแม่ง อ่ะเก็บเงินเก็บเงิน อุ้ย ยิงก็อย่างนี้ดิ ไอ้เหี้ย อุ้ยโดนมาอีกหนึ่งดอก แม่งลงไปซะ อุ้ย อุ้ย แม่ง เอาเป็นว่าแม่งไดโนเสาร์ตัวเดียวแม่งแย่งกันทั้งหมดนี่แหละฮะ เออไม่ขึ้นแล้ว เอา เออไม่ขึ้นเก็บเพชรก่อน แม่งเมื่อกี้อาหารก็ไม่ได้เฮ้ย ชีวิตเฮ้ยไดโนเสาร์มา เอ้ยรู้แบบนี้ไม่เอามันไปด้วยก็ดีนะ เดี๋ยวโดนแย่งฮะ กูว่าแหละ เฮ้ยมันจะแย่งไดโนเสาร์เนี่ย เฮ้ยจะตายน่ะ เฮ้ยแอปเปิ้ลวาย แน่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  เฮ้ยเฮ้ย อันแน่เกียนนะ หัวขาด ได้กล้วยมาแล้วอันนี้ แมงแมงแมงอะไรอะไร อาฮ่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 าสะใจ เฮ้ย ไดโนเสาร์เราไม่ต้องเอาไปนะไดโนเสาร์เนี่ย เอาไปมันเป็นภาระของไอ้เหี้ยซุ่มอยู่มึงซุ่มอยู่ ไม่ เฮ้ยไอ้เหี้ย นี่กูรู้ สายสืบเลยมึง สายสืบเลยมึงสายสืบสายสืบสายสืบป้าฮ่าฮ่า ไอ้ ไอ้นกงุกนกงุก ไอ้เหี้ยอื้อใส่หัวกู แม่ง มึงอื้อเลยนั่นโอ้โห อื้อ อื้อเหมือนราดโอ้โหอ้าว นี่ เฮ้ย อยู่ดีๆก็ได้ผลไม้ฮะเรา หาก่อนเผื่อจะได้ ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยมีกล่องสมบัตินะตรงนี้ ชัวชัว ฉันบ้าพลังเนอะรู้ไหมเอาไม่ได้ตรงนี้นี่มันต้องมีอะไรอะ เฮ้ยได้แล้วหนึ่งอัน ฮะใช้ทำอะไรเนี่ย แคปเกรดโค้ดเลยเฮ้ยโค้ดกูเปลี่ยนไป อ้าว อุ้ย อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ ไม่ตายเถอะ เพิ่มป้องกันนะเพิ่มความถึกมันหน่อย ตอนนี้เราอยู่ตรงณจุดนี้ใช่ไหม อ๋อไม่ห่างไม่ไกลเท่าไหร่นะเมื่อกี้เหมือนเป็นการเริ่ม mission มาใหม่ โอเคตายแล้วแหละ โอ้โหถึก โอเคเก็บเหรียญนะ เฮ้ยแม่งไอ้นก ไปต่อไม่ได้เรามีปัญหานกอื้อตรงนี้ อื้ออื้อนกอื้อ อื้อจนตาย นกอื้อจนตายแล้วเราก็ผ่านไปได้มันเกี่ยวไหมวะ ไอ้เหี้ย โอ้เอ้ยเหี้ย ดี เอ๊ะ เอ้ยเหี้ย เอาดิเออเอาดิ มึงยังไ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 ง ตายยัง รู้สึกหมั่นไส้อ่ะ อันนี้ โอ้ มันก็ได้เป็นค้อนอันเดิมนี่ว่ะ มันเพิ่มอะไรบ้างวะเอาทู เออ เออ โอ้ โอ้โหมันเล่นยากว่ะตรงนี้ ลุมแม่งลุมอย่างอะอะไรเนี่ย คือลุมแม่ง ช่วยกูเถอะ อย่าลุมมากเลยกูตาย คือแบบว่า เออ หนักใจเลย เฮ้ยมีกวาง ฮะ โอ้กวางมันต้องอื้อออกอีก กวางอื้อออกกูถึงจะผ่านไปได้ใช่ไหม คืออะไร ไปน้ำ เชี่ย โอ้ตาย ผ่านไปได้นิดนึงแม่งตายอ้าว ไม่นิดสิเว้ยเฮ้ย เยอะเลยรอบนี้ เฮ้ยยังไงวะ โอ้เย่ ไปต่อไปต่อ รอนกอื้อรอนกอื้ออื้อสินก อื้อเร็ว อื้อ อื้อเร็ว อื้อไหลตาย <laughs> โอ้ยน่าสงสารนกจริงๆ เนี่ย อัพเลเวล6แม่ง คือทำจนอัพเลเวลอ่ะ โอ้ย โอ้โหตรงนี้ นี่ แม่งจัดหนักเลย เอาไง แม่งเอ้ย โอ้ไม่ แล้วกูจะได้ยืนไหมเนี่ย โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย พวกมึงอะไรกันนักกันหนาวะชีวิตกู โอ้ จะตายแล้วเนี่ย โอ้โหเขาบอกว่าแคสเกมอย่าตายเยอะอย่าตายเยอะ กูตายเป็นว่าเล่นเลย แม่งบวกโจมแม่ง แม่งกูล้างแค้นเว้ยไม่ยอมแพ้เว้ยตรงนี้ แม่งไหนๆก็ไหนๆแล้วเว้ยเลเวล6แล้วตอนเฮ้ยนี่อันนี้อะไร ไอ้นกรีบอื้อ อื้ออีกเร็ว มึงอื้ออย่างกับฉี่ราดเลยเว้ยเฮ้ยว่าฉี่ราด ฉี่ราดจนตายอ่ะ หนักเอาเบาสู้ เอ้ยเดี๋ยวดิ แน่แน่แน่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยนี่ ไอ้เหี้ยเอ้ยระยะไกลนี่ต่างคนต่างโดนอ้าว นี่มึงจะเอายังไง หมันไฟ โอ้ไม่โดนใครเลยเว้ย เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยแม่งเมื่อกี้มันหายไปไหนแล้ว ผลไม้กู อ้าว กูไม่ได้ยืนแบบนี้ไม่ได้ยืนจริงๆเว้ย แม่ง เอา เฮ้ยอย่าตายอย่าตาย แม่งมึงต้องตายก่อนกู เออ ผ่านไปแล้วตรงนี้แม่งโคตรดีใจ อ้าวกวางอึ แสดงว่ากูไม่ผ่านนี่ว่ะ เนี่ย อ้าว เออ แม่ง ตรงนี้ภารกิจได้ถึงไหนแล้ววะ เฮ้ยเรามีสัตว์เลี้ยงแล้วเหรอ โอเคเราเดินไปได้นิดเดียวนะโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะกับผมนิมิเตอร์ซียูนะไว้เจอกันใหม่กับผมนิมิเตอร์ซียูบ๊ายบายครับ